ตั้งท่านานไปไหมครับ <laughs> มันเยอะเกินแล้วเลยเนี่ย
โอ้
หวานไปแล้วนะครับหวานไปแล้วนะค้รับ
โอ หวานแหไม่แตกครับ
<laughs> หวานเนี่ยจมแล้วครับ
ยังไงมันก็หาได้เหมือนเดิมเลย
<laughs> หวานแล้วก็วิ่งไปตักคู่แผลนะครับ <laughs> แผลหายก็แผลหาย ตอนนี้ใช้พุงเป็นห่วงยางนะครับ
มีปลาสักตัว ไม่มีปลาเลย ไม่ถูกเลย เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
ปลาพยูนหาปลาน้ำจืดครับ <laughs> ช้างจะหาปลานะครับ
นี่คือการวิธีการทอดแห หาปลาตามบ่อ โอ้โห ไปไหนล่ะ โอ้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 โห
หายตามระเบียบ <laughs>
พอแล้ววะ พอลาบแล้ววะ ว้า
เราใส่เองเลยมา
ว้า ว้า
รับ
ว้า ไปเอาไว้ได้ไปไหนนี่ นี่ครับปลา ปลาครับปลาปลาในทองครับ ตัวแบบสวย นี่อีกตัวครับ รูปไม่หล่อแต่ว่าหาปลาหมัน
ขี้โม้นะคะ <laughs>
โอ้ <laughs> เบิดพ่อเว้ย
หืม
เศร้าเศร้าเศร้า
นะ
เศร้า
ทำไม
มันจะเบิดของเรา
ของพ่อนั่นเหรอ
เออ
เอ้าตั้งแต่แม่ปลาลงมานี่ได้แต่ปลาตัวใหญ่นะนี่ ฮะ
นี่ครับ วิธีหาปลาครับไล่มาอีกตัว พอแล้วครับ คลิปนี้จบ
<laughs>
นี่คือปลาตอง มีแต่ใบตองครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวพ่อจะลา ไปของแกเยอะเดี๋ยว